วันนี้ทางกองทัพบกทุกคนวันนี้ทางกองทัพบกเนี่ยเขาเนี่ยเชิญผู้ช่วยทูตทหารประมาณสี่สิบเจ็ดประเทศมานั่งรับบรีฟเรื่องเกี่ยวกับระบุยที่ขาของทหารน้อยคนหนึ่งโดนไปแล้วก็ขาดอ่ะอืมแล้วก็ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับระบุยเธอฟังดีๆนะไอ้ระบุยที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเธอฟังดีๆนะอีระบุยที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะอืมอีระบุยที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งมึงฟังดีๆนะกูอ่านข่าวมาหมดละสรุประบุยที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย นะคะเกิดจากการวางของเขมรจริงๆโดยที่ทางกองทัพเนี่ยอาจจะไม่พูดชื่อประเทศใดโดยตรงแต่เรากำลังไฟกันกับเขมรอันที่หนึ่งพิสูจน์ชาติแล้วก็เลยเรียกพวกผู้ช่วยทหารผู้ช่วยทูตทหารทั้งหลายอ่ะนะคะผู้ช่วยทูตทหารจากประเทศต่างๆนะคะมารับฟังนะคะวันนี้เขามีการประชุมผู้ช่วยทูตทหารอันนี้ก็คือผู้ผู้ช่วยทูตทหารทั้งหลายที่มาจากนานาอารยประเทศนะคะเบื้องต้นนะคะก็มาประชุมที่ประเทศไทยแล้วทางทหารเนี่ยนะคะกองทัพไทยกองทัพบกเขาก็เลยชี้แจงชี้แจงชี้แจงรับบรีฟไปซะนะมึงรู้ซะนะว่าไอ้กรณีระบุยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเป็นระบุยที่ประเทศไทยไม่มีใครครอบครองและเขตนี้เนี่ยนะคะมีคนครอบครองอยู่คือประเทศเขมรและประเทศเขมรนั้นเนี่ยนะคะก็มีครอบครองแบบนี้มาตั้งนานแล้วและการครอบครองดันมีหลักฐานซะด้วยและเขมรเนี่ยนะคะใช้ระบุยประเภทอย่างเงี้ยนะคะแสวงคือเอ่อแสวงทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะทุพพลภาพได้เนี่ยแบบนี้แล้วเขมรเนี่ยเคยโพสต์แล้วก็เคยมีการรีวิวนะคะบนข้อมูลบนโซเชียลมีเดียพร้อมทั้งเพจอย่างเป็นทางการของเขมรบอกว่าเขาครอบครองระบุยแบบนี้ซึ่งเป็นระบุยแบบลักษณะของการทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินตะลึงตึงแบบเนี้ยระบุยตะลึงตึงแบบเนี้ยเขามีทั้งหมดประมาณ สามพันหกร้อย ลูกเขาเคยโพสต์โม้ไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาโพสต์โม้ไว้แบบนี้จึงกลายเป็นสิ่งเป็นหลักฐานสำหรับนานาชาตินานาชาติที่จะรับรู้ว่ามัดตัวเขาเองทั้งหมดเลยโอเคนะคะตามนั้นวันนี้ทางทหารก็เลย ทำปฏิบัติการเชิงรุกเท่าที่สามารถที่จะรุกได้และควรจะรุกแบบนี้ตั้งนานแล้ว ขณะเดียวกันนะคะ ระหว่างที่กองทัพบกกำลังทำปฏิบัติการเชิงรุกกองทัพภาคที่สองกำลังทำปฏิบัติการเชิงรุกรวมทั้งแม่ทัพภาคที่สองประกาศวันนี้บอกว่าถ้าเกิดมึงไปเกณฑ์คนมาแล้วก็มาชี้หน้าทหารมาสร้างความปั่นป่วนแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าเกิดใครก็คุมใครไม่ได้และมีมวลชนประเทศเขมรเกณฑ์มาเยอะ สิ่งที่เราจะทำได้คือปิดปรับปรุงเจ็ดวันปิดตาเมือนทมปรับปรุงเจ็ดวัน คือฉันขี้เกียจจะเล่านะเรื่องพวกนี้นะดิฉันมีความรู้สึกว่าอีกกรณีปิดปรับปรุงเจ็ดวันนั่นน่ะอันเนี้ยจะเป็นอำนาจของแม่ทัพภาคที่สองใช่ไหมถ้าเกิดมึงมีมวลชนอะไรเยอะแยะมากมายมึงเกณฑ์กันมาอ่ะพวกกูเนี่ยไม่ได้เกณฑ์ประชาชนแต่ปรากฏแม่แม่สลิมแม่งก็ไปกันเยอะเหลือเกินนะแม่แม่สลิมก็ไปเนี่ยนะจากนั้นปุ๊บถ้าเกิดมวลชนของเขมรกับมวลชนไทยแม่งตุรีบุยกันเราจะมีเจ้าหน้าที่สักกี่คนที่จะคุมได้เจ้าหน้าที่เขมรมึงก็คุมคนมึงไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงก็คุมไม่ได้กูก็ ไม่รู้จะต้องคุมคนของมึงยังไงดังนั้นปิดปรับปรุงเจ็ดวันซะเลยนี่แม่ทัพภาคที่สองประกาศล่าสุดวันนี้นะอันนี้ฉันบอกพวกเธอทราบเอออันนี้ฉันบอกพวกเธอทราบแต่วันนี้ดร.มริกาไปออกรายการช่องวัน ดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขในฐานะอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีฉันขออนุญาตเสนอฉันเสนอไปแล้วนะคะวิธีการเสนอของดร.มัลลิกาก็คือ อีตุ้งติ้งสะดิ้งสีอีควายมึงทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้แล้วอีเซิงเติ้ง ทำไมล่ะเอาก็ในเมื่อมึงไปปฏิบัติหน้าที่แล้วมึงแดกเงินเดือนรัฐมนตรีว่าการแสนสองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามึงเป็นว่าการกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมมึงรู้ไหมปราสาททั้งสามสี่ปราสาทนั้น ใครเป็นคนดูแลกรมทรัพย์กรมศิลปากร ทำไมล่ะขึ้นทะเบียนในกรมศิลปากรตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แปดสิบสี่ ดังนั้นแปลว่าแปลว่ากรมศิลปากรอยู่ภายใต้การปกครองของมึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มัวแต่ไปนั่ง นะ ฝันหวานจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นแหละปะโถใส่เสื้อเหลือง แหมใส่ชุดสูทสีเหลืองมึงเอาเสื้อเหลืองมาห่ม มันก็เหมือนกับช้างตุยทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด มึงเนี่ยมันเสียเกียรติยศประเทศชาติไปหมดแล้วอีตุ้งติ้ง ไปนั่งดินเนอร์ใส่เสื้อเหลืองอีเซิงตึง แม่อิสละ เวลามีเรื่องทีไรไม่มั่นใจไม่มั่นอกทีไรใส่เสื้อเหลืองมาทุกทีเลยนะมึง แม้ที่ตะก่อนนี่ด่าบ้านด่าเมืองขนาดน้ำมันล้านขวดมึงยังใส่เสื้อแดงอยู่หลังเวทีเลยอีซึงตึง มึง จะดึงเสื้อเหลืองไปห่มในตัวมึง และมากกว่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มันขึ้นอยู่กับความถูกความผิดอีซึงตึง สรุปเลยก็คือหน้าที่ของเธอนะคะตุ้งติ้งสดิ้งสีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมึงดูแลกรมศิลป์ อีง่าวมึงก็ไปสั่งให้กรมศิลป์เนี่ยปิดบูรณะสิคะอีซึงตึงอีง่าว กรมศิลป์เนี่ยกำลังของงบประมาณจากคอรมอเพื่อที่จะไปบูรณะปราสาททั้งสี่มึงไปถามพาณิชย์จังหวัดโคราชสินั่นแหละหัวหน้าส่วนของพาณิชย์จังหวัดที่จะต้องดูแลเจ็ดจังหวัดแปดจังหวัดนั่นน่ะเขามีหัวหน้ากลุ่มซึ่งสังกัดนะคะกระทรวงวัฒนธรรมมึงก็ไปถามสินั่นแหละหัวหน้าฝ่ายสำนักงานอุทยเอ่อเกี่ยวกับกรมศิลปากรน่ะเขาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและเขาต้องดูแลทั้งหมดและทุกวันนี้เขายังต้องไปดูแลทุกวันอยู่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีการปิดปรับปรุงดังนั้นเนี่ย มึงก็เอากรมศิลป์เนี่ยนะคะข้อมูลจากกรมศิลป์ว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างนั่นแหละมึงก็เอาข้อมูลจากทางกรมศิลป์เนี่ยบอกว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องปิดปรับปรุงเพราะฉะนั้นปิดสามเดือนค่ะอีซึงตึงมึงจะปล่อยให้ทหารเนี่ยซึ่งไม่ใช่พวกมึงเนี่ยเขางมโคงอยู่ทำไมล่ะมึงก็ใช้ศักยภาพของการที่มึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีซึงตึงมึงไม่ใช่ไปนั่งขากเสลกอยู่ตรงนั้นธรรมดา แม่ไปนั่งเคี้ยวเอื้องอยู่ได้อีง่าว จบนั่นคือหน้าที่มึงเลยถ้ามึงอยากจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมดีนักมึงก็ต้องรู้ด้วยว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างมึงเนี่ย ซึ่งมันซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยมึงก็ไปสร้างผลงานโดยการให้กรมศิลป์ ไปปิดปรับปรุงและไอ้พวกนักท่องเที่ยวนักอะไรทั้งหลายมึงออกไปหมดทั้งคนไทยทั้งคนเขมรเนี่ยออกไป ปราสาทจำเป็นที่จะต้องปิดปรับปรุงเพราะว่าหินเอยอะไรเอยเนี่ยมันหล่นลงมาหมดแล้วพวกมึงไปเหยียบอ่ะเข้าใจยังและไอ้พวกขแมรมึงเอาไปทำสกปรกด้วย อิฐหินปูนทรายมันหล่นลงมาใส่หัวกระบาลมึงหมดแล้วไปปรับปรุงแล้วก็ใช้งบประมาณไปสักห้าล้านเจ็ดล้านสิบล้านต่อหนึ่งปราสาทแล้วก็บูรณะซะจบ เรื่องมากดีนักกูบูรณะก่อน เอออีเขมรถ้าเกิดมึงอยากได้ก็รอกูบูรณะเสร็จก่อนปกติเวลามึงเนี่ยได้ปราสาทเขาพระวิหารไปเนี่ยตอนเนี้ยซากปรักหักพังเนี่ยตอนอยู่ตอนพวกอยู่ในมือของพวกกูเนี่ยยังพวกมึงยังไม่ได้ไปอ่ะอุ้ยปราสาทสง่างามอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์ตอนเนี้ยมึงปีนหน้าผาขึ้นไปเที่ยวเป็นไงตอนนี้มีแต่สิ่งสกปรกรกลุงลังแล้วมึงก็ไม่ได้บูรณะเพราะมึงไม่มีเงินอีควายอีขอทาน เงินจะแดกมาม่ายังไม่มีเงินจะแดกผงชูรสยังไม่มีใส่รองเท้าแตะขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมืองทมอีนี่ผิดมารยาท แล้ววัยรุ่นรองเท้าหนีบมึงอะแม่ทรงผมนี่งอมาจากไหนวะวัยรุ่นรองเท้าหนีบมึงอะชี้หน้าทหารชี้หน้าทหารชี้หน้าทหารมึงระวังละมึงระวังอะไรระวังเขาเอาข้าวหลามชี้กระบาลมึงอะ เออมึงชี้หน้าชี้หน้าไปเถอะมึงระวังเฮ้ยไอ้วัยรุ่นรองเท้าหนีบมึงออกไปสกปรกลกลุงลังแล้วมึงไปเหยียบมึงไปเดินไปปีนนู่นปีนนี่ปีนนู่นปีนนี่ปีนยากระลิงกระข้างไม่มีมารยาทไม่เคยเที่ยวเลยไงอีนี่ จบไปนะคะนี่เป็นคำสั่งจากดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขกูจะไม่เป็นคำบอกเล่าค่ะกูสั่งมึงแม่งเลยค่ะอีตุ้งติ้งมึงฟังกูอยู่หรือเปล่าในฐานะอดีตเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมกูขอสั่งมึงเลยไปปฏิบัติเดี๋ยวนี้อีตุ้งติ้ง ทำไมล่ะเดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องอีนี่มันมึนๆอยู่ไม่ค่อยรู้เรื่องต้องพูดกับมันแบบนี้แหละเออมันมึนๆเออเออเอิงเอิงอยู่เออมันไม่รู้เรื่อง